ที่ไหนบ้างเผื่อใครเผื่อใครติดตามคุณก็จะได้ไปติดตามกันได้นะคะแต่ละสาขาของทางยูเรนัสคลินิก
ครับผม ครับ เดี๋ยวเรารู้ด้วย
นะรู้สิไม่ได้สิคะ
แหม
ดิฉันต้องรู้ทุกเรื่องของคุณค่ะนะคะสุดท้ายนี้มีผลงานอะไรที่จะให้เราได้ติดตามกันบ้างคะเชิญเลยค่ะ
อ๋อโอเค ครับผมผมก็เพิ่งจบไปนะครับเอ่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็อุ้มรักปาฏิหาริย์ครับผมแต่ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องฤทัยบดีอยู่นะครับยังไงก็ฝากด้วยทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากอ่าติดตามผลงานหรือว่าอ่าเรื่องงานอะไรต่างๆก็ทาง
ไปติดตาม ค่ะ
ไอ จี ได้นะผมโดนัท underscore ภัทรพลครับ
ไปติดตามกันได้นะคะให้กำลังใจกับคุณโดนัทได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโดนัทมากๆเลยนะคะที่มามอบเสียงเพลงแล้วก็ความสนุกความความสนุกสนานนะคะแล้วก็ความสุขให้กับทุกๆท่านค่ะลำดับต่อไปจะขออนุญาตค่ะเรียนเชิญนะคะ
ขอบคุณมากครับ
จี เอ็ม General Manager ค่ะคุณนชพรเขื่อนนุ้ยนะคะขึ้นมอบช่อดอกไม้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะมากมายหลากหลายที่ทางยูเรนัสคลินิกค่ะเรามอบให้นะคะความสุขความสนุกสนานความสะดวกสบายความพรีเมียมนะคะให้กับลูกค้าทุกๆท่านค่ะเดี๋ยวช็อตนี้ถ่ายรูปอีกหนึ่งช็อตนะคะ ให้กับทางคุณโดนัทนะคะถ่ายรูปสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญทีมผู้บริหารนะคะ Manager Area Senior Area นะคะแล้วก็ทีมงานทุกท่านค่ะบริเวณด้านหน้า backdrop บริเวณด้านล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวเชิญคุณโดนัทภัทรพลนะคะ ลงไปถ่ายภาพ